สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับดี้ที่ Nattapa Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเกิดจากการที่กักตัวเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกคิดถึงร้านเล็บขึ้นมา ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำ nailsalon ที่บ้านค่ะ ซึ่งดี้นะคะก็ไปหาดูตาม ไอ จี ตาม Shopee นะคะ แล้วก็ได้เล็บปลอมมาค่ะ ก็เลยวันนี้อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำเล็บที่บ้านกันค่ะค่ะ อย่างเจ้าเล็บปลอมนะคะดี้ซื้อมาหลายลายมากเลยนะคะ ก็มาลองทำดูนะคะ ว่ามันจะง่ายอย่างที่เขาบอกจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดี้ขึ้นชื่อร้านแล้วก็ราคาให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้นะคะดี้จะมาทำร้านนี้ ซึ่งเวลาแกะออกมานะคะ ในหนึ่งแพ็คเนี่ยก็คือเขาจะมีเล็บปลอม ซึ่งจะมีในส่วนของทางโคนแล้วก็ทางปลายนะคะ ให้เราติดไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในหนึ่งซองค่ะแกะออกมาเขาก็จะมีกาวมาให้นะคะ แล้วก็มีตะไบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเล็บกันดีกว่าค่ะ ว่ามันมีขั้นตอนยังไงทำง่ายอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่าไปค่ะ เอาละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเล็บกันดีกว่านะคะ ว่าง่ายจริงไหมซึ่งขั้นตอนที่เขาบอกในการทำเล็บนะคะ ก็จริงๆเราเตรียมมาเพิ่มเลยนี่ก็คือเป็นกรรไกรตัดเล็บเนาะ นะคะเดี๋ยวดิจะ ทำลายนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นโคนนะคะ ก็จะวัดเล็บก่อนนะคะ ก็จะ ได้ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดเล็บออกนะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ หลังเราต้องวัดความยาวแล้วเราก็ตัดเล็บก่อน เดี๋ยวเราไปตัดเล็บกันก่อนค่ะ หลังจากเราตัดเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราตัดเล็บแล้วนะคะ ก็จะใช้ตะไบนะคะ ตะไบหน้าเล็บนะคะ เพื่อกำจัดฝุ่นนะคะ ให้แล้วก็บางคนเนี่ยเล็บบางคนมันจะมีเป็นเขาเรียกขรุขระอยู่อะค่ะ เพื่อเตรียมหน้าเล็บให้เนียนที่สุดเพื่อที่เราจะได้ทำให้ กาวอะค่ะติดได้ทนนานที่สุด แล้วก็แนบสนิท ไปกับเล็บนะคะ นี่ก็เตรียมตะไบไปเนาะเตรียมหน้าเล็บ อืม เนี่ยค่ะ เตรียมหน้าเล็บนะคะ โอเค เตรียมหน้าเล็บเสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากเตรียมหน้าเล็บเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะติดเล็บกันเลยนะคะ ทุกคนก็หยิบออกมา นี่เป็นโคนเนาะแล้วก็นี่เป็นกาวที่เขาให้มานะคะเราก็ลองวัดก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ เวลาเราทากาวนะคะ เราจะทาแค่ โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้คนอื่นทายังไง แต่ว่าเทคนิคของดีนะคะ ก็เราจะทาตามขอบนะคะ แค่ครึ่งนี้ก็พอนะคะ ก็คืออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาแล้วติดกันเลยดีกว่า นะคะ นี่ก็จะเป็นกาวที่เขาให้มานะคะ นี่นะคะ กาวก็จะเป็นใสๆ ไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะทุกคน เคยซื้อบางร้านเหมือนกัน กาวก็จะแอบติดยากเนี่ยนะคะ คือนี่จะทาหมายถึงขอบ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทาเหมือนครึ่งนึงอะครึ่งนึงของเล็บ แบบนี้นะคะ ได้แล้วปุ๊บนะคะ เราก็ ติดลงไป นี่น่ารักไหมอะได้นิ้วโป้แล้วนะ นี่แค่นี้เลยง่ายมาก นะคะ นี่สวยละ นี่นะคะมานิ้วต่อไป นะคะ นี่ก็เสียงลูกดิฉันเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงน้องแมวตลอดเวลา คนที่ร้องเนี่ยก็คือฟาโลนะคะ น้องก็จะชอบคุย คือเห็นดิฉันคุยกับกล้องเนี่ยก็เข้าใจว่าคุยกับตัวเอง ก็ร้องมานะคะร้องอยากจะคุยด้วยเนี่ยพอแบบแม่นินทาก็ร้องอ้านะคะ น้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เนี่ยน้องคุยเฉยๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ให้น้องเงียบเหมือนกัน เพราะว่า ให้เขาอยู่ในห้องเขาเขาก็ร้องออกมา เพราะว่าแม่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าว้าย นี่นะคะ นิ้วที่สอง นิ้วชี้อ๋อดูสิ ง่ายไหม เราว่าง่ายมากนะ คือตอนแรกอ่ะ เราก็เล็งไอการทำเล็บปลอมเนี่ยนานมากจริงๆ เพราะเราก็รู้สึกว่า คุณเอาจริงๆสารภาพเลยนะตรงๆว่าแค่ทาสีเล็บอะเรายังทาไม่เนียนเลยอะเราก็คิดว่าการติดเล็บปลอมแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากหรือเปล่า แต่ว่าเคยซื้อมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะอัดคลิปอะเออลองทำแล้วมันรอด ก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกๆคนนะคะ ว่าเฮ้ยมันง่ายจริงๆเนี่ยนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ นี่ ง่ายมาก เห็นกันไหมคะ นี่นะคะหนึ่งมือแล้วนะจะหนึ่งมือแล้วนะ อันนี้ก็เห็นไหมนี่ทุกคนนี่ลูกดิฉันก็มาทำเล็บกับดิฉันด้วย ดิฉันก็งงลูกดิฉันมากนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น เพราะว่าตอนเพื่อนๆเพราะตอนนี้เราตั้งกล้องแพลนไว้เฉพาะในส่วนของ เอ่อ ที่มือนะคะ ลูกดิฉันก็อยากมีส่วนร่วมมากตอนนี้ อ่า นะคะ ได้ อันนี้ อีกนิ้วหนึ่งและ อืม นิ้วก้อยนิ้วสุดท้ายนะคะ นิ้วก้อยนิ้วสุดท้ายแล้วนะ นี่เหมือนไปทำเล็บที่ร้านเลยทุกคน แล้วก็ คือจริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆมีลายอะค่ะ ที่เพื่อนๆอยากได้อ่ะเพื่อนๆก็สามารถส่งให้ทางร้านเขาประเมินราคาก็ได้นะว่าอยากได้ลายนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแจ้งคิวแจ้งวันถ้าจริงๆอ่ะเราก็รองานแค่คือจริงๆเราสั่งงานที่มันมีอยู่แล้วนะคะนี่อันนี้ได้แล้วนะคะมือหนึ่งเดี๋ยวเรามาต่ออีกมือหนึ่งกันดีกว่า นะคะ ก็ สามารถเช็คคิวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็จะทำตามลายที่เพื่อนๆให้เลยทำน้องเขาทำได้หมดเลยนะคะ ร้านอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องร้านนี้นะคะ อันนี้เราก็แค่อยากจะแชร์เนาะ อืม อ่ามาอีกมือหนึ่งกันนะคะ นี่ ทาแค่ครึ่งหนึ่งพอนะคะเห็นกันไหมเอ่ย ทาแค่ครึ่งหนึ่งพอนะ นี่ลูกดิฉันก็อยากทำเล็บด้วยอยากสวยด้วยอยากสวยเหมือนแม่คีโอ คีโอก็มาสนใจแต่เพื่อนๆคงไม่เห็นคีโอเนาะ อืม อืม นี่นะคะ นี่ โอ้ย เนี่ยค่ะทำเองง่ายมากค่ะ ทุกคน ติดละ อืม อันนี้ราคาที่เราซื้อมานะคะเก้าสิบเก้าบาท คิดดูดีถูกกว่าไปทำที่ร้านนี่ไง อันนี้คือเพนนะคุณแล้วก็สีเจลจริงๆด้วย นะคะ ได้แบบงานเพ้นเลยนะเหลืออีกสองนิ้วไปต่อกัน โอ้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 ดิฉันก็ นะคะแล้วก็ นิ้วสุดท้ายแล้ว นี่ อืม อืม เดี๋ยวขออนุญาตปิด ฝาให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแมวมานะคะ อืม นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทำเองที่บ้านได้ เอาละค่ะทุกคน นี่ก็นี่ก็ทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะทำเล็บนะคะทำเล็บเจลเนี่ยง่ายๆเองที่บ้านนะคะ ก็คือ work from home แบบว่าเล็บเราสวยกดคีย์บอร์ดสวยๆด้วยตัวของคุณเอง รู้อยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยก็ลองไปดูนะคะ มันทำง่ายมากจริงๆ ระยะเวลานะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณและ แล้วก็จริงๆอ่ะพอถ้ามันหลุดอะค่ะ เราก็สามารถที่จะนำมาติดได้นะคะ เหมือนเป็นลายที่เราชอบอะเราก็สามารถที่จะเอาเอามาติดได้ในครั้งต่อไป กาวนะคะที่เขาให้มาเนี่ยก็คือยังเหลืออยู่นะคะ ยังสามารถที่จะ ใช้ต่อในครั้งต่อไปได้นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะดีก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำ nailsalon ที่บ้านเสร็จแล้ว ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะทุกๆคนจะชอบกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ